มาค่ะมาค่ะมาดูงาน Drak Tone นะคะ รอบนี้ <laughs> โอ้โห สีเข้มสะใจมากนะคะ รอบนี้จะเป็นงานเสื้อยืด ecoprint นะคะ สูตร Drak Tone ค่ะ ให้สีดำนะคะ สีธรรมชาติจาก chestnut ค่ะ ผืนนี้เป็นไซส์ 2XL นะคะ เป็นงานเสื้อยืด 2XL ลองทำดูนะคะว่าสีจะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ผืนนี้จะเป็นจาก chestnut ก็คือจะเป็นลูกเกาลัดนะคะพี่ๆขาเนาะผืนนี้ก็ลุ้นดูอีกทีว่า <laughs> งานจะออกมาสวยขนาดไหน แต่ว่าพื้นจะเป็นสีออกสีดำนะคะ แต่แห้งแล้วอาจจะเป็นโทนน้ำตาล เดี๋ยวมาลุ้นว่าใบไม้เขาจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรกันบ้าง ผืนนี้ตื่นเต้นมากนะคะ เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ มาลุ้นด้วยคอนะคะ
ค่ะตรงกันเลยค่ะ
ก็จะเป็นใบลำไยค่ะ โอ้โห สวยมาก ตรงนี้จะเป็นใบทองอุไรนะคะ ส่วนตรงคอนี่ก็จะเป็นใบสะเดาค่ะ นี่ค่ะ ว้าวมาก ผืนนี้ลุ้นหนักมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำไยใบแก่นะคะ ก็จะเป็นช่วงแขนมาถึงคอ นี่ก็จะเป็นใบหูกระจงนะคะ หรือว่าใบแผ่บารมีนั่นเองนะคะ โอ้นี่ก็หูกระจงดำปิดปีเลย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> ว่าตอนแห้งก็จะเป็นโอ้โห อันนี้จะเป็นใบเพกาค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นใบปีบนะคะ ว้าว นี่ใบแคนาเขาให้ออกสีเทาๆนะคะ โอ้โห แคนาสวยมาก แล้วก็นี้ก็จะเป็นใบชงโคค่ะ โอ้โห ใบชงโคสวย ฟอร์มเขาสวย แล้วก็นี่จะเป็นขี้เหล็กอเมริกันหรือว่าสุวรรณพฤกษ์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานด้านหลังกันนะคะ ว่างานด้านหลังจะสวยขนาดไหนนะคะ โอ้โห นี่ก็จะเป็นใบงิ้วนะคะ ว้าว ก็ใบหูกระจงแผ่บารมี แล้วก็ใบก้างปลา ตรงแขนนี่ก็จะเป็นแคนา ตรงนี้หนานเฉาเหวย โอ้ หนานเฉาเหวยก็สวย หน้าใบหลังใบก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นใบเพกาค่ะ ว้าว ใบลำไยสวยมาก เพราะว่าเขามีเทนนินสูง ตรงนี้ก็จะเป็นใบหูกระจงนะคะ หรือว่าใบแผ่บารมี ตรงนี้ตรงจะเป็นร่องรอยของงานฝีมือนิดนึงนะคะ พี่ๆหลายท่านถามว่าเป็นรอยเปื้อนไหมไม่ใช่นะคะ เพราะว่างานฝีมือเขาจะมีรอยตรงรักแร้นิดนึงนะคะ รอยพับผ้า เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องจักร ตรงนี้จะเป็นใบสะเดาค่ะ ว้าว อันนี้ธัญญาจะวางแบบ ดาวกระจายนะคะ โดยใช้ใบแคนาค่ะพี่ๆค่ะ นี่ สวยมาก อุ้ยให้สีเขียวขี้ม้า บางใบเขาก็ให้สีเทานะคะนี่ อันนี้ทดลองดูว่าใบแคนาจากต้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าสีของแต่ละใบเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน งาน Drak Tone นะคะ สูตรเข้มข้นพิเศษเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมาลุ้นตอนผ้าแห้งเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งว้าว นี่ใบสะเดาค่ะ ตรงนี้ก็ใบสะเดานะคะ ส่วนตรงชายตรงนี้ก็จะมีใบทองอุไร อันนี้ก็จะเป็นใบปีบค่ะ โอ้ ใบปีบสวยมาก อันนี้ยอดอ่อนของใบปีบดำปิติเลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นหูกระจงนะคะ หรือว่าใบแผ่บารมีนี่เองค่ะ นี่ก็จะเป็นทองอุไร แล้วก็ ปีบค่ะ สวย สูตร Drak Tone ให้สีเข้มดุดันมากนะคะ เดี๋ยวลุ้นตอนผ้าแห้งอีกรอบหนึ่งค่ะ